วัสดีค่ะ มาถอนกระเทียม เป็นกระเทียมป่าของบ้านเมืองนี้ เห็นแล้วก็อดถอนไม่ได้ นี่ อันนี้สิ มีดอกแล้วด้วย ดอกก็เก็บไปเยอะๆ แล้วก็เอาไปผัด ส่วนอันนี้ก็มีกลิ่นกระเทียมเหมือนกัน เป็น garlic mustard แต่ garlic mustard ชนิดนี้จะไม่มีดอกนะคะ จะเกิดเป็นเขียวๆอยู่แบบนี้ค่ะ จะไม่มีดอก ช่วงนี้ดอกไม้ป่ากำลังบาน หอมหอม ต้นนี้ ดูสิ นั่นก็ garlic mustard อีกแบบหนึ่งแบบนั้นมันจะมีดอกแล้วก็ มีฝักเป็นเม็ดเห็นไหมคะ ส่วนแบบนี้ค่ะ กลิ่นเดียวกันแต่จะไม่มีดอก แล้วก็จะไม่สูงโย่งแบบนั้นนะคะ เห็นไหม พืช3ชนิดเนี่ย 1 2 และนี่กลิ่นเดียวกันเลย คือกลิ่นกระเทียม คือกลิ่นกระเทียม ใบก็ใช้แทนใบหอมได้ จะมีกลิ่นเหมือนใบหอมแล้วก็กระเทียมปนกัน ดูดอก นี่ ถอนไปก็ไม่ต้องถอนให้หมด ถอนเหลือ ดอกเขาให้มันกลายเป็น โอ้โห อันนี้ถ้าจะถอนไม่ ถอนขึ้นเลย นี่ ถอนค่อนข้างยาก นี่ เว้ย มา ตรงนี้ คงบางตาแล้ว เดี๋ยวไปถอนตรงจุดนั้น โอ้ ห่าน เดี๋ยวจะให้ดูห่าน ห่านกับลูก เขายืนมองอยู่ เห็นไหมคะ เขามีลูกอยู่4ตัว มีพ่อห่านกับแม่ห่าน นั่นไง น่ารัก น่ารักจัง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ เขาจะมีลูกอยู่นั่นเนี่ยนั่นอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น เอ๊ะทำไมตัวนั้น ทำไมตัวนั้น อ๋อ ไปแล้ว เข้าไปแล้ว ถอนต่อ ถอน กระเทียม เดี๋ยวเดินไปถอน จากนู้นมาดีกว่า ยาวไปถึงนู่นเลย แต่จะถอนแค่ตรงนี้เป็น Poison Ivy ลักษณะเขาจะมี3ใบ แล้วเห็นไหมคะ ตรงขอบใบมันจะหยัก ถ้าไปโดนเนี่ยมันจะเป็นตุ่มพอง เป็นตุ่มพอง คัน น่าจะถอนไม่ได้ต้นเนี้ย ไม่ได้ค่ะ ถอนไม่ได้เลย ถอนไม่ขึ้น Poison Ivy เยอะ นี่ดอก ไหนเนี่ย โอ้ ไม่ ถอนไม่ได้ ต้นหนึ่ง นี่ค่ะ เนี่ย โอ้ย โอ้โห นี่ก็ไม่ขึ้น นี่ล่ะ เนี่ย ตัวใหญ่ โอ้ ดูดอกเขา ดูดอกกระเทียมอ่ะ นี่ก็ไม่ขึ้นเอ้ย โอ้โห เนี่ย ถอนขึ้นเป็นบางต้น เก็บดอก อย่าเก็บเลย ไม่ขึ้นเลย นี่ค่ะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะ โทษนะคะ ภาพมันไม่นิ่ง ลองสิ โอ้ย ไม่ไหน ทำไมหวงหัวขนาดเนี้ย อันเนี้ย เนี่ย ไม่ได้ ถอนไม่ขึ้น ถุงมือขาดซะละ ขาดตรงนี้ โอ้ย ไม่ได้ นี่ ถอนง่าย โอ้ โอ้ย โอ้ เหมือนต้นเตยแต่มันไม่ใช่นะคะ เหมือนมาก วางไว้ก่อน โอ้โห อันนี้ก็ เม็ดขึ้น นี่ มันเกิดเองไม่ได้ปลูกค่ะ ไม่มีใครปลูก โอ้ย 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 อันนี้ยาก เนี่ย โอ้ย ว่ายังมีอีก ตรงเนี้ย อยู่ข้าง garlic mustard ไม่ได้ เอาให้ขาดขาด หวงนัก เอ๊ะอันนี้ถอนหรือยังเนี่ย ไม่ได้ น่าจะวางไว้ ไปดูลูกห่าน เนี่ยต้นเนี้ยอร่อยนะเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนไม่รู้ว่ากินได้ เคยลอง ตัดไป มาชิมมันหวานหวาน เนี่ย ต้นธูปฤาษีเนี่ยค่ะ ไปดูลูกห่าน พากันเดินไปไหนแล้ว เมื่อกี้ เห็นเขาอยู่ตรงนี้แหละ อุ้ยเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ เดินเร็วจัง เดินไปไหนนะ ไหนลองดูสิ เดินเร็วมาก ไม่เห็นเลยค่ะ เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วต้องขอโทษด้วย ภาพมันทำให้เวียนหัวค่ะ ต้องขอโทษด้วย ห่านเดินเร็วจังเลย ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ